สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาเล่นปืน FAMAS ติด scope เล็ง sniper นะครับ เปิดคลิปมาก็หัวแตกอีกแล้ว ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะเล่นได้ประมาณไหนนะฮะเป็นปืนนี้ไม่ใช่เป็นปืนใหม่นะฮะเป็นปืนเก่าตั้งแต่ค่าย เอ็น ซี ทู แล้วล่ะครับ กระสุนมีด้วยกันในแม็กยี่สิบห้านัดนะ แต่ก็มันไม่ใช่ปืนเทพอะไรนะ ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลย เป็นปืนที่ ปืนฟรีก็ว่าได้ที่ผมได้มานะ จริงๆทุกวันนี้ก็ยังมีขายนะแต่ต้องไปสุ่มเอาใน คลังแสงนะครับ ปืนสัญชาติฝรั่งเศสนะครับ ตัวนี้ใช้ลูกกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก นะฮะก็ลูกไซส์เดียวกันกับ เอ็ม สี่ นั่นเอง โอ้ย อืม อืม แมทคิวสามตัวเลยมึง ดอกนี้เน้นๆ เออ ก็มีดีอะไรปืนนี้มีดีแค่ติด scope snipe นะครับ แต่ถ้าเทียบกับ Arc H Bar แล้วสู้ไม่ได้แน่นอนนะ ถึงจะติด scope snipe เหมือนกันนะ แต่ความแม่นยำต่างกันมากนะ อย่าง Arc H Bar แรงกว่ากระสุนเยอะกว่า ลูก กระสุนเยอะแรงกว่าติดเลเซอร์นะฮะ ดีกว่ากันหลายอย่างนะ อืม เอ็ม สี่ มังกรตัวนี้อันตรายมากนะ ปืนระยะไกลชั้นดีเลยแหละ เฮ้ย เม็ดเดียวหัวขาดเลยเป็นไงมึง ตายซะไอ้น้อง ปืนนี้มันไม่ได้ nerf อะไรนะครับ จริงๆมันก็ถ้าเป็นของจริงก็จุได้แค่ยี่สิบห้านัดนะ ถ้าไม่ได้ใส่แม็กเสริมอะไรนะ อุ้ยอุ้ยอันตราย อันตรายโอ้ใครเอาปืนนี้มาเล่นเนี่ย แหม หมดมันโหยแม่งดิ้นว่ะสำหรับคนที่ใจร้อนไม่แนะนำให้เล่นปืนนี้นะฮะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างยิงยากนะฮะ นั่นไงโดน พินแดดเก็บหัว จะยิงยากหน่อยนะปืนนี้บอกเลย ยิงยากจริงๆ แล้วก็ค่อนข้างเสียเปรียบเขาด้วยนะถ้าระยะไกลจริงๆมันเหมาะกับปืน มันเหมาะกับระยะกลางมากกว่าฮะ แต่มันติดกล้องสไนมานะผมก็ลองเอามาประยุกต์เล่นแบบระยะไกลๆดูนะ ต้องยิงแบบเป็นชุดนะกดค้างไว้ขอยืม Barrett หน่อยสิขอยืม Barrett สักตาโอ้ไม่ทันแล้ว ไม่ได้ยิงแล้ว ไม่น้องมางัดกันใหม่เด้อ คมเหลือเกิน มันบุกบ้านไงวะ โอ้โหโอ้โห ต้องอักอักเฮดบาร์มาสู้ป่ะวะ reload มาดิมาดิ มีคนขึ้นฐาน โอ้ยมีคนขึ้นฐานเรียบร้อยเลยโดนกวาด โดนกวาดเรียบแพ้แล้วกู เอาโดนเบียดตกอีกเอา อืม เอ้ยหน้าหลุด บึ้ม ถล่มแม่งเลยมา ลูกน้อยเหลือเกินว่ะยิงแล้วแม่งขัดใจว่ะ อย่ายิงแป๊บเดียวกระสุนจะหมดละ ก็เอาไว้เล่นขำๆนะครับปืนนี้ เอาเล่นสนุกเหมือนเมื่อก่อนนะ โอ้ยมันยิงธนูระเบิดมาว่ะ เมื่อก่อนมาเล่นสนุกนะปืนเนี้ย ยิงตัวอ้วนเนาะเดี๋ยวนี้แม่งมีทั้งตัววิกตัวผอมตัว ย้อมสีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ปืนมันตกยุคไปแล้วครับ ปืนตั้งแต่ยุคร้านเกม มาดิ มาดิ อุ้ยอันตรายมากเลยว่ะ รู้สึกเหมือนเราเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดเลย มันหวดมาเป็นชุดกระสุนแม่งยังเป็นเส้นน่ะ เรานี่ต้องค่อยๆยิงนะ จริงๆมันก็กดค้างได้แต่ถ้ากดค้างไปมันก็เปลืองลูกนะ เตรียมธนูก่อน อืมอืมอืม โอ้ย เอื้อเฮียให้โดนซอมบี้เป่า เหมือนมันกำลังจะพยายามมาบุกฐานนะฮะตอนนี้ เฮ้ยโดนหัวว่ะ เฮ้ยแป๊บนึง เอากูแป๊บนึงเดี๋ยวกูออกไป เออมาดิน้อง เฮ้ยมีตัวบนมาเสือกว่ะ ตัวเดิมมะเนี่ย แตกไปน้อง น้ำหนักเบานะข้อดีคือถึงจะกระสุนน้อยแต่น้ำหนักเบานะครับปืนนี้เดินพลิ้วมากนะเป็นปืนแบบบูพับนะฮะ ปืนบูพับคืออะไรปืนบูพับคือกระสุนอ่าแมกกาซีนจะอยู่ด้านหลังปืนนะจะอยู่ด้านหลังตัวปืนแล้วก็ปืนจะขนาดกระทัดรัดนะฮะเขาจึงจะเรียกว่าปืนบูพับนะครับ แต่ถ้าเป็นปืนพวก Tactical ก็จะเหมือนพวก เอ เค นะครับ พวกเนี้ยปืนพวกนี้ ปืนที่ magazine จะอยู่ด้านหน้านะ เรียกปืน Tactical อาร์ค เอ สาม ก็ยังเป็นปืน bullpup อยู่นะ
Headshot. Helmet protection.
อื้อหือ เอาดิน้อง แสดงว่าตัวมันเปาะยิงขาก็ตายเมื่อกี้เออเอ้า ไอสัตว์ได้ลอยนัดจังไร ขึ้นผิดฐานเปล่าไอ้นาย โอ้โหโดนร้อยนัดเจ็บอีกแล้ววะ อะไรครับเนี่ย หืมมึงเก็บใคร แต่สังเกตดูนัดแรกมันจะแม่นมากอยู่นะปืนเนี้ย มันมันจะเป็นปืนแบบเหมือน first shot อะ จริงๆมันมีรุ่นติดบอมด้วยนะครับแต่ผมยังไม่ได้เปิดใช้นะฮะ เล่นปืนนี้ให้ดูก่อนนะ สู้ยากว่ะ ระยะใกล้ก็เหมาะนะครับฟาร์มาส เนี่ย ลอยครับ เออ ทีเจ็ดเจ็ดทุกวันนี้แม่งเหนือกว่าไรเฟิลจู่โจมแล้วมึงเป็นปืนกลเบาแท้ๆ โอ้ยระเบิด เอาของเกียนไปหน่อย อร่อยไหม อืมอร่อยไหม โอ้เกิดมาวิ่งใส่กูเลย บึ้ม บึ้ม มาเลย มาเด้มาเด้ บึ้มไม่ตายเว้ย เออ ใครยิงกูวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้กำลังสูสีอยู่นะครับ อืมหน้าสั่นไปทีเอ้า เอ้าหน้าสั่นไปทีเอ้า มาเลย โอ้ยซอมบี้ไอ้ซอมบี้มากูบุกฐานมึงมั่ง เหมือนที่มึงบุกฐานกู เออ เป็นไง เป็นไง มีดสับแม่งเลย เฮ้ยนำเฉยเลยว่ะเมื่อกี้กูแพ้อยู่นี่ว่ะ สู้เขา โอ้ยเฮ้ยบอกเขาสู้เขาก็ยืนโง่แม่งยิง อืมอืมอืม กลางอากาศไปที บึ้ม แตกไป ตัวเดียว เออกูปิดได้สวยมากอะบอกเลยดอกเนี้ย อืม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 โบ๊ะ เรียบร้อยครับผม